สวัสดีครับ พบกับ Tiger AMIN TV ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงว่า <coughs> ถ้าเราวิ่ง Grab car แล้วเนี่ย อายุรถมันจะสิบปีแหละ จะหมดอายุแหละ เราทำอะไรดี เราจะไปทำอะไรดี เหมือนแท็กซี่เหมือนกันนะครับ ผมจะบอกบอกแท็กซี่เหมือนกัน แท็กซี่จะหมดอายุแล้วทำอะไร ผมไปเจอแท็กซี่อยู่คันหนึ่งก็อยู่คนหนึ่งนะครับ เขาก็วันนั้นเขาเป็น foodpanda เว้ยครับ ผมก็ไปรอบอนชอนอยู่ที่เมเจอร์ ถ้าพี่ได้ดูคลิปผมก็ตามได้ก็คอมเมนต์หน่อยละกัน เป็น foodpanda เขาบอกว่า ผมก็เพิ่งมาวิ่งเหมือนกัน ก่อนนั้นเนี่ยผมขับแท็กซี่ เป็นแท็กซี่อินโนวาที่วิ่งสนามบินอะไรเงี้ย ผมก็บอก เออผมเขาก็บอกว่าก็ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาก็เล่าให้ผมฟัง ก็เฉลี่ย อาจจะเป็นมือใหม่ละอ่า foodpanda ยังจ่ายงานให้ดีอยู่นะครับ ก็วันละตกวันละประมาณพันหนึ่งพันนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าก็ดีดีกว่า เพราะว่าหนึ่งตอนเนี้ยรถผมมันก็หมดอายุแล้ว ถ้าผมจะไปซื้อคันใหม่อ่ะ มันก็ไม่ไหว ช่วงโควิด ช่วงช่วงนี้มันมันเศรษฐกิจไม่ดีมีโรคระบาดอีก เขาก็เลยลองสมัคร foodpanda วิ่ง foodpanda แถวบ้านดู เขาก็บอกว่าตกวันละพันผมว่าเขาก็บอกว่าก็ก็ก็โอเคอยู่ เพราะว่าเขาค่าถ้าเขาไปวิ่งแท็กซี่เนี่ยอินโนวาที่สุดสุวรรณภูมิเนี่ย มันก็ต้องไปรอถูกปะจะจอดรอ ไม่ได้กลับบ้านมั่งนอนในรถบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้เขาก็วิ่งเช้า ถึงกะเย็นแล้วก็กลับบ้าน เออเขาก็โอเค ผมก็ผมก็เคยบอก ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมขับ Grab car หรอกนะครับ <coughs> วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่า <coughs> Grab car หมดอายุแล้วอะรถครบสิบปีแล้วอะทำอะไรดี แท็กซี่หมดอายุแล้วแท็กซี่ตอนนี้เป็นเท่าไหร่เก้าปีมั้ยทำอะไรดี บางทีเนี่ย บางคนก็คิดว่าเออเดี๋ยวฉันออกรถอีกทีนึงก็ขับไปอีกสิบปี คุณลองคิดดูก่อนโควิดเนี่ยรายได้ Grab car เป็นยังไง แล้วช่วงโควิดเป็นยังไง แล้วมีใครมาช่วยเราไหม ไม่มี ถูกไหม ก็เลยจะบอกว่าตัดสินใจดี <coughs> ออกรถคันใหม่ จะไปออกแคมรี่ จะไปออก เอส ยู วี Fortuner ระวังไว้ ว่ามันจะผ่อนไม่ไหวนะครับ เพราะว่าภาระมันหนักนะ สมมุติว่า Grab car เนี่ย โอเค Grab car แล้วราคาไม่แพง ตีสักห้าแสนก็ได้แหละ รถคันหนึ่งสี่ถึงห้าแสน ถูกไหมวิ่งไปอีกสิบปี แล้วก็ถ้าเป็น แคมรี่กับ เอส ยู วี อย่างเงี้ย หลักสองเกือบสองล้านน่ะล้านห้า แพงอ่ะ แล้วคุ้มไหมอ่ะ แคมรี่กับ เอส ยู วี วิ่งได้แค่แปดปีเองอ่ะพรีเมียมกับ เอส ยู วี อ่ะแถมตอนนี้ไม่มีคู่แข่งมีแอปเดียวด้วย ว่าถ้ามันหมดอายุจริงๆแล้วคุณมองอาชีพอื่นไหม เช่น ตอนนี้โลจิสติกอ่ะมันเยอะถูกปะ มันก็ รถเก๋งจอดไว้บ้านก็ได้ไปดาวน์รถกระบะ ใส่ <coughs> ใส่ตู้นะครับใส่ตู้ทึบ นะ เนี่ยจัดส่งพวกแฟลชเคอรี่ เบเอ็กเพรสอะไรพวกเนี้ยพวกขนส่งโลจิสติกเนี่ยตอนนี้มันกำลังบูม คุณออกรถกระบะเนี่ยตอนเดียวเนี่ยคันหนึ่งก็ทีละสี่แสน ถูกปะ ดาวไม่แพงด้วยพวกเนี้ยผ่อนไม่ผ่อนผ่อนไม่แพงด้วยเพราะราคามัน ไอ้นี่แล้วมันแถมมันวิ่งได้ยาวเลยนะวิ่งได้แบบ ยาวเลยอ่ะบางคนแบบอาจจะไปจับรถตู้ วิ่งรถตู้ทัวร์แทนรถตู้ทัวร์เนี่ยก็ตกวันละพันห้าพันแปด คิวยาวท่านบริการดีคิวยาวแต่ ตอนนี้มันไม่มีใครเที่ยว ใช่ไหม ตอนนี้ไม่มีใครเที่ยวขนส่งโลจิสติกแม่งเชื่อดิ อีกสิบยี่สิบปีสามสิบปีผมว่าแม่งก็ยังทำได้อยู่ ดูไปรษณีย์ดิ อยู่มากี่ปีแล้ววะ ถูกปะ เออมันยังโตได้อีกเรื่อยๆมันอาจจะไม่ได้โตขึ้นแบบอลังการงานสร้างแต่มันอาจจะ วิ่งได้ไปเรื่อยๆแท็กซี่หมดอาจจะ คุณวัยรุ่นหน่อยหรืออายุเยอะหน่อยมีมอเตอร์ไซค์มีวิ่ง GrabFood ไหม GetFood ไหม ได้ถูกลงหน่อย แต่ คุณไม่ต้องไปผ่อนแท็กซี่คันหนึ่งอย่างนี้เป็นล้านนะเจ็ดแปดแสนน่ะเหยียบล้านน่ะ ถูกป่ะมีมอเตอร์ไซค์คันเก่าๆอยู่บ้านคุณก็วิ่ง GrabFood ก็ได้ วันหนึ่งได้สัก หักแล้วเหลือสักห้าร้อยหกร้อย มันไหนดีหน่อยอาจจะเหลือเป็นพันก็มีผมว่า เฮ้ยมันมันมันอาจจะไม่ต้องไปนั่งกลับไปทำอาชีพเดิมๆก็ได้ลองเปลี่ยนดูชีวิตของเราว่า ทำหลายๆอาชีพแล้วพอตอนแก่อาจจะอาจจะมีอะไรเล่าให้ลูกหลานฟังเฮ้ย ทำอะไรมาเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ย คลิปนี้ก็จะมาบอกว่า ลองหาวิธีอื่นดู นะครับ การขนส่ง พวกอ่าเคอรี่หรือพวกเบสพวกแฟลตอะไรพวกนี้ รายได้ก็ดีนะไม่รายได้มันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีอ่ะแล้วดี ขนส่งเนี่ยมันแล้วมันมันกินระยะยาวเลย มีพรรคมีพวกได้ไปเข้า พวกส่งของตาม พวกเซเว่นพวกอะไรพวกนี้อาจจะงานหนักหน่อย แต่มันก็มีงานให้คุณนะครับ เออรถตู้บางคนบางคนหมดแท็กซี่ก็ไปจับรถตู้ก็มี แต่ปัญหาคือตอนนี้มันไม่มีใครเช่า คุณก็จะต้องไปทำอย่างอื่นแทน แล้วขนส่งพวกนี้บางทีมันกินผมว่ากินได้อีกยาวคู่แข่งมีเยอะ ยังไงอีคอมเมิร์ซเรื่อง การขนส่งสั่งสั่งสินค้าออนไลน์อ่ะยังอีกนาน ในอนาคตเทรนด์มันมาแบบนี้เป็นสิบยี่สิบปีผมว่าก็ยังมีการสั่งออนไลน์อยู่ ผมไม่มีไม่มีสั่งด้วย ด้วยด้วยทางทางโทรศัพท์แล้วส่งมาทางโทรศัพท์คงไม่มีมั้งนะ ยังไงมันก็ได้กินยาวๆนะครับ ลองดูครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของผม มาเล่าสู่กันฟังนะครับได้ฟังมาจากคนนู้นคนนี้ นะครับเราก็มาเล่าสู่กันฟังว่าเผื่อจะเป็นทางออกทางเลือกของ เพื่อนๆพี่ๆหรือ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ